بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد พี่น้องครับ ชีวิตของเราที่อัลลอฮฺทรงประทานมาให้มีลมหายใจนะครับ ได้มีชีวิตเนี่ย แต่ละคนผ่านมาก็มีอยู่แค่สองเรื่องเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งก็คือเรื่องของ วันนี้หรือพรุ่งนี้เขามีความสุข ประการที่สองวันนี้หรือพรุ่งนี้เขามีความทุกข์ นะครับมีอยู่แค่สองเรื่อง ชีวิตของเราต้องผ่านนะครับ บางช่วงของชีวิตเขามีความสุข บางช่วงชีวิตเขาก็ ไม่มีความสุข ได้รับความทุกข์ยากประการใด คือเหมือนกับว่าสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คู่กันมาตลอด เป็นสิ่งที่คู่กันนะครับความสุขกับความทุกข์ แต่ว่าเราในฐานะที่ เป็นมุสลิมเป็นผู้ที่มีความศรัทธาต่ออัลลอฮ์นะครับเป็นผู้ที่ มอบชีวิตอยู่กับความเป็นอิสลามคือความสันติสุขเพราะฉะนั้น ในความทุกข์เราก็สามารถที่จะสร้างสุขให้กับตัวเองได้ในความสุขเราก็สามารถที่จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขแล้วอิสลามให้มีทางออกอย่างไรบ้างนะครับเกี่ยวกับการตั้งรับ ในสถานการณ์ที่เรามีความสุข และการตั้งรับในสถานการณ์ชีวิตที่เราประสบกับความทุกข์นะครับ อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ความทุกข์ความสุข แล้วสิ่งที่จะต้องมาตั้งรับนั่นก็คือเมื่อเรามีความสุขเราก็ต้องขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเมื่อเรามีความทุกข์เราก็ต้อง รู้จักในการที่จะอดทนนะครับเพราะทั้งสองอย่างนี้เป็นสิ่งที่ ดีนะครับเป็นสิ่งที่ให้ทางออกชีวิต ในการที่จะให้เรานั้นได้รับความสุขไม่ว่าเราจะเจอสภาพอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในอัลกุรอานนะครับอัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวเอาไว้ถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เช่น อัลลอฮ์ทรงตรัสว่าอาลัมตะระอันนันฟุลกะตัจรีฟิลบะฮริบินิอ์มะติลลาห์ท่านไม่ได้เห็น เรือที่วิ่งอยู่ในทะเลดอกหรือ มันวิ่งด้วยกับความ เมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่อัลลอฮ์ให้ ได้เห็นเรือมีเรือขึ้นมาเราก็สามารถที่จะเดินทางใช้ประโยชน์จาก เรือ ในท้องทะเล ลิริยะคุมมินอายาติฮีทั้งหมดนั้นเพื่อต้องการที่จะให้สู่เจ้าได้เห็นถึงสัญญาณต่างๆของพระองค์หนึ่งในสัญญาณของพระองค์นั้นก็คือ เมื่อเขาอยู่ในท่ามกลางทะเล นะครับแล้วเขาเกิดความกลัวขึ้นมาแน่นอนที่สุด สิ่งที่เขาต้องขอความช่วยเหลือ นั่นก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่เขาต้องการ ความช่วยเหลือสิ่งที่เป็นที่พึ่งสำหรับเขานั่นก็คือผู้ที่ สามารถที่จะให้เขารอดพ้นจากชีวิตนะครับผู้ให้เป็นให้ตายเท่านั้นนั่นก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วท้ายของอายะห์นี้ อัลลอฮ์ก็บอกว่าอินนะฟีซาลิกะละอายาตินลิคุลลิศบบาริน ชะกูริน ดังกล่าวนั้นนะครับเป็นสัญญาณต่างๆสำหรับผู้ที่มีความอดทน และผู้ที่มีการขอบคุณนะครับเพราะฉะนั้น อะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับเราก็ตั้งรับด้วยกับสองสถานการณ์ในชีวิตนั่นก็คือเราขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเรามีความสุข เราได้รับกับความดีงามทั้งหลาย และเราเป็นผู้ที่มีความอดทนเมื่อเราพบกับความทุกข์ต่างๆในชีวิตที่เข้ามาในชีวิตของเรานะครับ และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ได้บอกไว้ในอัลกุรอานหลายๆอายะห์เช่นกันนะครับที่ บ่งบอกถึงความสำคัญของผู้ที่มีความอดทน และความสำคัญของผู้ที่รู้จักในการที่จะขอบคุณ เช่นในอายะห์หนึ่งที่พระองค์ได้กล่าวถึงท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม นะครับว่าวะละกัดอัรซัลนามูซาบิอายาตินา และแท้จริงเราได้ส่ง ให้กับท่านนบีมูซาซึ่งสัญญาณต่างๆของเรา อันอัคริชเกามะกะมินัซซุลุมาติอิลันนูร โดยที่ ท่านนบีมูซานะครับได้นำอายะห์ต่างๆเพื่อที่จะนำบรรดากลุ่มชนของท่านจะออกจากความมืดไปสู่แสงสว่าง วะซักกิรฮุม บิอายามิลลาห์และ ได้ย้ำเตือนพวกเขาเกี่ยวกับ เนียมัตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอินนะฟีซาลิกะละอายาติลิคุลลิศบบารินชะกูร ดังกล่าวนี้เป็นสัญญาณสำหรับผู้ที่มีความอดทนและผู้ที่ มีการขอบคุณนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเพื่อต้องการที่จะบอกว่าชีวิตของคนเรานั้นมันก็ประกอบไปด้วยกับสองอย่างที่สลับปรับเปลี่ยนกันมาในชีวิตของเราก็คือความทุกข์และก็ความสุข สำหรับความทุกข์นั้นเราก็จะต้องตั้งรับกับความอดทน และความสุขนั้นเราก็จะต้องตั้งรับกับการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะบิลลาฮิตอฟิกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์